นิทานเรื่องพินอคิโอ นานมาแล้วมีชายชราผู้หนึ่งเป็นช่างไม้ชื่อว่าเจเพโต เขาอยู่ตัวคนเดียวในบ้านไม้หลังเก่าโดยไม่มีทั้งภรรยาและลูก อยู่มาวันหนึ่งเจเพโตรู้สึกเหงาและนั่งคิดเล่นๆ ว่าถ้ามีลูกชายสักคนก็คงจะดีไม่น้อย ด้วยเหตุนี้ เขาจึงสร้างหุ่นกระบอกเด็กผู้ชายที่ทำจากไม้ขึ้นมาหนึ่งตัว เจ้าช่างหน้าตาน่ารักจริงๆ ฉันขอตั้งชื่อเธอว่าพินอคิโอก็แล้วกัน เจพเพโตพูดขึ้นมาด้วยความชื่นชม หลังจากนั่งทำหุ่นไม้ทั้งวันจนเสร็จ ชายชราก็เข้านอนด้วยความอ่อนเพลีย ทันใดนั้นเอง มีแสงจากฟ้าลอยเข้ามาในห้องทำงานของเขา และไม่นานก็มีหญิงรูปงาม ที่มาในชุดสีน้ำเงินสวยสง่าปรากฏตัวขึ้นกลางห้อง เธอคือนางฟ้าสีน้ำเงินผู้ใจดีนั่นเอง เจเพโต ด้วยความดีของเจ้า ข้าจะขอมอบของขวัญที่ดีที่สุด เพื่อเป็นสิ่งตอบแทน นางฟ้าสีน้ำเงินกล่าว เมื่อพูดจบ นางฟ้าสีน้ำเงินก็เริ่มร่ายเวทมนต์ แล้วเสกไปที่หุ่นไม้พินอคิโอ จากนั้นหุ่นไม้ก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมา พร้อมขยับตัวเพื่อบิดขี้เกียจ ข้ามอบชีวิตใหม่ให้กับเจ้าแล้วนะพินอคิโอ ต่อไปนี้เจ้าจะต้องเป็นเด็กดี หากวันหนึ่งเจ้ากล้าหาญและทำความดี เจ้าจะได้เป็นเด็กผู้ชายเต็มตัว นางฟ้าสีน้ำเงินกล่าวพร้อมหายวับไปกับแสงสีฟ้า เช้าตรู่วันต่อมา เจพเพโตเดินเข้ามาในห้องทำงานเหมือนทุกวัน แต่กลับต้องตะลึง เพราะเห็นหุ่นไม้พินอคิโอของเขามีชีวิต เขาอุ้มพินอคิโอกระโดดโลดเต้นไปรอบๆห้องด้วยความดีใจ ต่อไปนี้เธอคือลูกชายของฉันนะพินอคิโอ เธอต้องเป็นเด็กและไปโรงเรียนด้วยนะ สัญญากับฉันได้ไหม เจพเพโตกล่าวพร้อมยิ้มด้วยความดีใจ ครับ ผมสัญญาว่าจะเป็นเด็กดี และจะไปโรงเรียนทุกวัน พินอคิโอตอบรับ วันรุ่งขึ้น ในขณะที่พินอคิโอกำลังเดินไปโรงเรียน เขาก็ได้พบกับหมาป่าเจ้าเล่ห์ตัวหนึ่ง ที่กำลังเชิญชวนให้ทุกคนไปดูการแสดงหุ่นกระบอก เร่เข้ามาเร่เข้ามา การแสดงหุ่นกระบอกที่สุดอลังการ มาเปิดแสดงที่นี่แล้ว ช้าอดตั๋วหมดไม่รู้ด้วยนะ หมาป่าตะโกนพร้อมชูตั๋วที่อยู่ในมือ พินอคิโอเกิดความสนใจ จึงเดินเข้าไปขอซื้อตั๋วหนึ่งใบเพื่อชมการแสดง แต่ทว่าเขาไม่มีเงินเลยแม้แต่บาทเดียว จึงต้องเดินคอตกออกมา หมาป่าเจ้าเล่ห์คิดแผนร้าย จะลักพาตัวพินอคิโอกลับไปให้เจ้านาย จึงรีบเดินตรงเข้ามาหาพินอคิโอ เจ้าหนูน้อยหุ่นกระบอก ถ้าอยากดูการแสดง ก็เอาหนังสือเรียนของเจ้ามาแลกกับตั๋วของข้าสิจ๊ะ หมาป่าเจ้าเล่ห์กล่าวพร้อมยิ้มมุมปาก พินอคิโอรีบหยิบหนังสือส่งให้หมาป่าเจ้าเล่ห์ทันที โดยลืมคำสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อไปเลย เมื่อชมการแสดงเสร็จ หมาป่าเจ้าเล่ห์จึงพาพินอคิโอ ไปทำความรู้จักกับเจ้าของคณะหุ่นกระบอก แต่ยังไม่ทันได้เอ่ยคำทักทาย ชายรูปร่างสูงใหญ่ ก็จับพินอคิโอขังไว้ในกรง เด็กชายหุ่นกระบอกตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีใครสนใจ ปล่อยผมออกไปนะ ผมอยากกลับไปหาพ่อ ฮือฮือ พินอคิโอตะโกนและร้องไห้ด้วยความหวาดกลัว จากนั้นเขาก็เผลอหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย ทันใดนั้นนางฟ้าสีน้ำเงินก็ปรากฏตัวขึ้น ทำให้พินอคิโอสะดุ้งตื่นจากความฝัน พินอคิโอ ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ นางฟ้าสีน้ำเงินถาม ผมถูกหมาป่าจับตัวมาฮะ พินอคิโอกล่าว เมื่อพูดจบ จมูกของพินอคิโอก็งอกยาวขึ้นจนทะลุกรงออกไปข้างนอก พร้อมหางที่งอกคล้ายกับลา ทำให้เขาตกใจมาก รู้ไหมที่จมูกของเธอยาวขึ้น และมีหางงอกออกมาแบบนี้ เป็นเพราะเธอกำลังพูดโกหกอยู่นะจ๊ะ นางฟ้าสีน้ำเงินกล่าว นางฟ้าสีน้ำเงินหายวับไปต่อหน้าต่อตาพินอคิโอ พร้อมประตูของกรงที่ถูกเปิดออก เขารีบปีนออกจากกรงและวิ่งกลับบ้าน แต่เมื่อเปิดประตูเข้าไปกลับพบเพียงความว่างเปล่า ในขณะเดียวกัน ก็มีนกพิราบตัวหนึ่งบินมาบอกว่า พ่อออกเดินทางตามหาเขา จนถูกวาฬยักษ์กลืนลงท้อง เมื่อได้ยินแบบนั้น พินอคิโอจึงรีบออกเดินทางไปช่วยพ่อทันที สุดท้ายเขาก็เข้าไปช่วยพ่อออกมาจากท้องวาฬยักษ์ได้สำเร็จ ด้วยความดีและความกล้าหาญของพินอคิโอ นางฟ้าสีน้ำเงินจึงเสกให้เขากลายเป็นคนจริงๆ และทั้งสองคนก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หากพินอคิโอเชื่อฟังคำสั่ง และไปโรงเรียนตามที่สัญญาไว้กับพ่อ ก็คงไม่โดนหมาป่าเจ้าเล่ห์หลอกและถูกจับขังกรงไว้ เรื่องนี้จึงสอนให้รู้ว่า เมื่อประพฤติตัวไม่ดีและไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่ จะได้รับผลร้ายตามมา อีกทั้งไม่ควรพูดโกหกด้วย